เอาวันนี้เรามาดูเรื่องของการหาหรมของเศษส่วน แล้วก็ของทศนิยมนะครับ มันเป็นเรื่องของการหา ดูให้ดีนะ ประเด็นก็คือหาหรม แต่ไม่ใช่หรมของตัวเลขธรรมดาเหมือนที่ผ่านมา แต่เป็นการหาหรมของตัวเลขที่เป็นเศษส่วนนะครับ โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยหาหรมของสามส่วนสิบ แล้วก็สามส่วนห้า อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราหาหรมของตัวที่เป็น ตัวเลขเนี่ยเราต้องไปหา แบบหารสั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นเศษส่วนอ่ะน้องทำยังไง น้องจะต้องรู้จักสูตรนี้ก่อนก็คือสูตรการหาหรม ของเศษส่วน มีค่าเท่ากับ ให้เราหาหรมของเศษ แล้วก็หารด้วย คอรนอของส่วน เห็นไหมครับ มันจะสลับกันนะครับ มันจะสลับกัน มันมีคำว่าเศษและก็ส่วน เศษเนี่ยวิธีการจำง่ายๆก็คือ เราดูตรงนี้ครับ เขาให้เราหาหรมใช่ไหมครับ เราก็จับเลยครับหรมของเศษ แล้วก็แยกตัวนี้ครับ ข้างบนเป็นหรมข้างล่างก็ต้องเป็นคอรนอคอรนอของส่วน อีกครั้งนะหรมของเศษส่วนหาได้จากเอาหรมของ เศษตั้ง แล้วก็หารด้วยคอรนอของส่วน เห็นไหมครับหรมของเศษก็ตั้งไปเลย แล้วก็ตรงข้ามคอรนอของส่วน อ่ะเรามาดูครับ เราจะหาหรมใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปเริ่มต้นจากการหาหรมของ เศษก่อน ก็คือสามกับสาม ถูกไหมไปหาหรมของสามกับสามแล้วก็ไปหาแบบ การหาของจำนวนเต็มธรรมดา เอาเลขสามหารได้หนึ่งกับหนึ่ง เอาเฉพาะตัวข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นหรมเนี่ยก็คือสามนั่นเองครับ ทีนี้เราไปหาคอรนอ คอรนอของส่วน คอรนอของส่วนนะครับก็คือสิบกับห้า สิบกับห้าแล้วก็ไปหารสั้นเลยครับ ตัวเลขจำนวนเฉพาะที่หารสองตัวนี้ได้ก็คือเลขห้า ตัวนี้ได้สองตัวนี้ได้หนึ่ง อย่าลืมนะคอรนอเนี่ยให้ลากจากไหนมาไหนครับ ตัวหน้าแล้วไปตัวล่างนะครับ ก็กลายเป็นห้าคูณสองคูณหนึ่ง ได้เท่ากับสิบ โอเค ครบแล้ว เพราะฉะนั้นหรมของสองตัวนี้รวมเลยครับ ก็ได้มีค่าเป็นหรมของเศษคือเลขสาม แล้วก็คอรนอของส่วนคือเลขสิบ นะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ย เราก็เลยตอบ สามส่วนสิบครับ นี่คือคำตอบนะครับ ใครเข้าใจแล้วลองไปทำ ข้อที่สองดู ข้อที่สอง สมมติว่าให้เราหาหอรมอของเศษส่วนสามส่วนยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบเจ็ดส่วนด้วยหนึ่งร้อย ใครจะลองทำดูก่อนก็ได้หรือใครยังทำไม่ได้ดูพร้อมพี่ หลักการบอกว่ายังไงครับต้องไปหาอะไรก่อนครับ หาหอรมอของ เศษ เศษของเราคือเลขสามกับเลขยี่สิบเจ็ด แล้วหารด้วย คอรนอของ ของส่วน ก็คือยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยโอเค เรามาหาหอรมอของยี่สิบเจ็ด เอาเลขสามหารครับได้หนึ่งได้เก้า ไม่มีละ ตัวเลขที่หารได้ทั้งสองตัว เพราะฉะนั้น หอรมอ ก็มีค่าเท่ากับสาม ต่อไปครนครับ ยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อย จำนวนเฉพาะที่หารได้ครับ เลขห้าได้ห้าได้ยี่สิบ เอาเลขห้าหารอีกครับ ได้หนึ่งกับได้สี่ นะหารจนกว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะครับ เลขสองหารบางตัวได้นะครับสอง หนึ่งหารไม่ได้ก็ดึงหนึ่งมาสี่ได้สองครับพอเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ คอรนอก็คือมีค่าเท่ากับห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสองได้ห้าสิบห้าสิบคูณหนึ่งได้ห้าสิบห้าสิบคูณสองได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าไปเลยครับ หอรมอคือ สามคอรนอคือหนึ่งร้อยก็เลยตอบตัวนี้ครับ เห็นไหมครับไม่ยากนะครับ ไปดูข้อที่สามอีกครั้งหนึ่งครับ พอทำไปสองข้อเนี่ยบางคนเริ่มเห็นภาพแล้ว ข้อที่สามให้ น้องๆเนี่ยลองไปหา หอรมอของเศษส่วนสองส่วนห้ากับ สี่ส่วนสามสิบห้า ว่า ไปยังไง ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหา หอรมอ ของ สองกับสี่ก่อนแล้วก็หารด้วย คอรนอของ ห้ากับสามสิบห้า อ่ะสองกับสี่ครับ สุ่มเลขสองได้หนึ่งได้สอง ถูกไหมครับไม่มีตัวเลขที่หารได้ทั้งสองตัวแล้วเพราะฉะนั้นหอรมอคือ คือสอง ต่อไปคอรนอ ของห้า กับสามสิบห้า ก็เอาห้าหารครับได้เป็นหนึ่งแล้วก็ได้เป็น ได้เป็นเจ็ด จำนวนเฉพาะแล้วครับจบครับ ก็กลายเป็นห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าสามสิบห้า โอเคครบเพราะฉะนั้นหอรมอของสองกับสี่ก็คือเลขสอง คอรนอของห้ากับสามสิบห้าก็คือเลข สามสิบห้าก็เลยตอบสองส่วนสามสิบห้าครับ อันนี้คือตัวอย่างของการหาหอรมอของเศษส่วนนะครับ ทีนี้ ประเด็นต่อไปเราจะไปดูการหาหอรมอของทศนิยมบ้าง ถ้าเป็นทศนิยม ทำยังไงครับ ดูตัวอย่างครับสมมุติว่า พี่บอกว่าให้เราหา หอรมอของ ศูนย์จุดสาม กับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บางคนบอกว่าผมต้องตั้งวิธีใหม่เลยไหม ไม่จำเป็นครับก็ให้น้องเนี่ยเปลี่ยน ทศนิยมให้เป็นเศษส่วนเลย ศูนย์จุดสาม ก็กลายเป็นสามส่วนสิบ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็กลายเป็นสิบแปดส่วนร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับห้ามตัดเป็นอย่างต่ำนะครับ ห้ามตัดเป็นอย่างต่ำ ให้เราเอาตัวเลขตัวนี้เนี่ยมาใช้ได้เลยครับ แล้วเราก็ไปเข้าตามหลักการของเราว่าให้เราหาหอรมอ ของ เศษ เศษของเราก็คือเลขสามกับเลขสิบแปด แล้วก็หารด้วยคอรนอ คอรนอของส่วนก็คือสิบกับหนึ่งร้อย โอเค ทีนี้เราก็ไปดูครับ สามกับสิบแปด เอาเลขสามหารได้หนึ่งได้หก จบครับ หอรมอคือ สามถูกไหมครับ ต่อไปคอรนอ สิบกับหนึ่งร้อย ก็เอาสิบหาร เอาห้าหารก่อนก็ได้ ได้เป็นสองกับได้เป็นยี่สิบ เอาสองหารอีกทีนึงได้เป็นสองกับเป็นสิบ นะหารไปจนกว่าจะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับตรงนี้สิบก็เอาสองหารอีกทีก็ได้ คอรนอหารไม่ได้ก็ดึงมา ได้ห้า จำนวนเฉพาะหมดแล้วครับก็ได้เป็นห้าคูณสองเป็นสิบ สิบคูณสองยี่สิบยี่สิบคูณหนึ่งยี่สิบยี่สิบคูณห้าได้เป็นหนึ่งร้อย อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาสรุปครับ หอรมอของสามกับสิบแปดคือเลข สามคอรนอของสิบกับหนึ่งร้อยคือ หนึ่งร้อยก็เลยตอบตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ สรุปแล้วถ้าเราไปเจอเศษส่วน แล้วโจทย์สั่งให้เราหาหรมก็ให้เราเอาหรมของเศษ หารด้วยครนของส่วน แต่ถ้าเราไปเจอทศนิยม เราก็แค่เปลี่ยน ทศนิยมให้เป็นเศษส่วน แต่มีเงื่อนไขว่าห้ามตัดเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วเราก็คิดเหมือนเดิมเหมือนที่เราได้เรียนที่ผ่านมา โอเคนะครับ ประเด็นนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันประเด็นต่อไปครับ